ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมอัปเดตและติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดประจำวันที่ 30 สิงหาคมครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีหลากหลายเรื่องราวที่เราจะมาพูดถึงกันโดยเฉพาะเรื่องของเวทีโลกที่สื่อระดับความมั่นคงทางการทหารเนี่ยออกมาเปิดเผยภาพดาวเทียมซึ่งเป็นการชี้ชัดเลยครับว่าเขมรเป็นฝ่ายเตรียมการสร้างคูเลตและก็บังเกอร์ล่วงหน้าหลายเดือนก่อนที่จะโจมตีไทยเราและก็ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้ครับมีเรื่องราวรายงานออกมาล่าสุดเช่นเดียวกันกับชาวเขมรที่ตอนนี้ทะลักไม่หยุดไม่หย่อนเริ่มที่จะเอาไม่ไหวเอาไม่อยู่เพราะล่าสุดเนี่ยทะลักมาอีกแล้ว38 คนอดอยากไส้แห้งต้องมาขอทำงานที่ไทยเราอีกแล้วโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับเดี๋ยวมาพูดถึงสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากันก่อนกับพื้นที่4จังหวัดภาคอีสานนะครับตอนนี้เนี่ยตามแนวชายแดนก็เป็นการรายงานจากทางฝั่งความมั่นคงครับว่ายังปกติดีอยู่ครับถึงแม้ว่าเขมรจะมีการเคลื่อนไหวกำลังเติมกำลังอย่างต่อเนื่องแต่มันก็มีภาพออกมาหลายต่อหลายภาพนะทั้งบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายครับที่เขมรเองก็มีการสร้างตาข่ายเนี่ยป้องกันโดรนเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเหมือนเตรียมการแบบเสร็จสับนะรอแค่วันเวลาที่จะปะทะกับไทยเราภาคที่2เพราะมีการเตรียมทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสริมกำลังการเสริมอาวุธหนักอย่างรถถังเนี่ยมันก็มีภาพออกมาล่าสุดเช่นเดียวกันแต่อีกหนึ่งสิ่งที่เราก็สามารถคลายกังวลได้นะครับเนื่องจากบิ๊กเล็กเองเนี่ยก็ได้ออกมายืนยันว่าทหารไทยของเรายิงได้เลยนะถ้าเกิดว่าเขมรมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงด้วยการวางทุ่นระเบิดและก็ไฟเขียวตามกฎการนะครับใช้กำลังให้อำนาจแม่ทัพภาคที่2เต็มที่หากว่าเขมรมีการล้ำแดนวางทุ่นระเบิดมีการดักซุ่มโจมตีไทยเราก็สามารถสอยได้เลยเพราะทุ่นระเบิดเนี่ยมันคืออาวุธอย่างหนึ่งแล้วการที่เรายิงตอบโต้ไปไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะละเมิดข้อตกลงเพราะฝ่ายเขมรเองละเมิดแล้วละเมิดอีกด้วยการวางระเบิดเนี่ยแหละครับก็ทำให้รัฐมนตรีช่วยกลาโหมเองยืนยันออกมาแล้วว่าเราสามารถยิงได้ให้อำนาจกับแม่ทัพภาคที่2เต็มที่นี่แหละครับคือสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ผมคิดว่าเขมรก็ยังไม่หยุดยังจะมีโอกาสวางอยู่เรื่อยๆวางอยู่เสมอแต่ว่าในแนวหน้าตอนนี้เนี่ยมันก็มีรายงานออกมาเช่นเดียวกันนะครับว่าทหารเขมรป่วยหนักไข้สูงอ่อนเพลียเบื่ออาหารครับปวดเมื่อยตามร่างกายถึงกับนอนโทรมไปหลายต่อหลายคนหลายต่อหลายฐานเลยนะครับตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลน่าจะรับกันไม่พอเพราะป่วยกันหนักมากแล้วเหมือนเป็นโรคที่ยังหาสาเหตุไม่ได้แต่ฮุนเซนก็ยังปัดความช่วยเหลืออยู่รวมถึงสื่อของเขมรหลายๆสื่อเนี่ยยังไม่ได้มีการออกมาตีข่าวแต่อย่างใดก็น่าจะปิดข่าวอย่างเหตุการณ์ที่พลโทไซดึกนั่นแหละครับซึ่งเป็นถึงแขนซ้ายฮุนเซนแม่ทัพใหญ่ของภาคที่2เลยข่าวล่าสุดเนี่ยก็เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยน่าจะหาร่างไม่เจอด้วยเพราะไปโดนไข่ S16 ของไทยเราเอาละมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าเฮลันลั่นกลับตาลปัตรอีกแล้วครับคุณผู้ชมเมื่อล่าสุดสื่อระดับโลกสำนักข่าวเจเนสนะครับเป็นสื่อด้านความมั่นคงและก็การทหารระดับโลกที่ได้รับการยอมรับระดับสากลเลยมีการออกมาเปิดเผยหลักฐานภาพถ่ายดาวเทียมครับจากแม็กซ่าที่ชี้วัดว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเตรียมการสร้างคูเลตและก็บังเกอร์ล่วงหน้าหลายเดือนเลยไม่ใช่เป็นแค่เดือนเดียวนะแต่ว่าหลายเดือนก่อนที่จะเกิดเหตุปะทะกับไทยเราในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโดยรายงานนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะครับที่สำนักข่าวสื่อความมั่นคง ทางการทหารระดับโลกเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยรายงานพิเศษที่ระบุว่ากัมพูชานั้นดำเนินการก่อสร้างคูเลตเป็นเครื่องชี้ชัดว่ายิงไทยเราก่อนซึ่งรายงานนี้ครับก็เขียนโดยฤทธิ์วันรามัดนักวิเคราะห์ด้านกลาโหมชื่อดังจากประเทศสิงคโปร์ก็มีการอ้างอิงภาพถ่ายดาวเทียมของแม็กซ่าที่แสดงให้เห็นถึงการเตรียมการทางทหารของกัมพูชาซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ว่าเขมรนั้นเป็นฝ่ายเริ่มสร้างความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนก่อนแล้วหลักฐานที่ออกมาแบบนี้กลายเป็นจบทุกอย่างเลยครับถ้าเกิดมีหลักฐานดาวเทียมเนี่ยแบบนี้ผมคิดว่าเราได้เปรียบเยอะมากนะครับมาเลเซียก็มีนะดาวเทียมที่จะดูแบบเรียลไทม์ย้อนเหตุการณ์ไปได้เลยมาเลเซียก็มีอย่างชาติมหาอำนาจหลายๆชาติเนี่ยก็มีสหรัฐอเมริกาจีนก็มีแต่ว่าเขมรไม่มีไทยเราก็น่าจะยังไม่มีด้วยการที่สื่อด้านกลาโหมระดับโลกออกมาเปิดเผยแบบนี้เนี่ยมันเป็นหลักฐานสำคัญจริงๆนะครับแล้วความน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็แตกต่างจากสื่อของเขมรเลยหรือว่าสื่อไทยเรานะนี่เป็นสื่อชื่อดังระดับโลกที่ออกมาพูดถึงการปะทะแนวชายแดนระหว่างไทยกับเขมรซึ่งสำนักข่าวจาเนสเนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี 1898 โดยเป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือสำหรับหน่วยงานด้านกลาโหมของรัฐบาลและก็อุตสาหกรรมอาวุธทั่วโลกแล้วมีหลายเว็บไซต์เลยครับที่จัดให้เป็นสื่อที่มีความเป็นกลางและก็มีความน่าเชื่อถือสูงอีกด้วยโดยก็เป็นหนึ่งในบริษัทข่าวกรองด้านความมั่นคงทางการทหารที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยก่อตั้งขึ้นเนี่ยที่ประเทศอังกฤษโดยมีลูกค้าหลักเป็นหน่วยงานด้านกลาโหมรัฐบาลแล้วข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยมักถูกใช้ในการอ้างอิงและก็วิเคราะห์สถานการณ์ทางการทหารครับและได้รับการจัดอันดับว่าเป็นสื่อที่มีความเป็นกลางสูงที่สุดอีกด้วยอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องดีแหละสำหรับฝากฝั่งไทยเรานะครับทางการทูตเนี่ยผมเชื่อว่าไทยเราพลิกขึ้นนำเป็นต่ออยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าเขมรจะเร็วกว่าก็ตามแต่หลักฐานที่เราแสดงออกไปมันเป็นเชิงประจักษ์และมันก็จับต้องได้มันพิสูจน์กันได้นะครับโดยเฉพาะโทรศัพท์20เครื่องเนี่ยอันนี้แหละมันเป็นเครื่องพิสูจน์สำคัญเลยว่าเขมรเนี่ยต้องการที่จะโจมตีแล้วก็ยั่วยุทหารไทยเรามาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าอดอยากไส้แห้งล่าสุดมีรายงานออกมาจากหน่วยความมั่นคงครับรวบเขมรอีกแล้ว38ชีวิตลักลอบเข้าไทยเราหนีความอดอยากหวังตายเอาดาบหน้าโอ้โหตอนนี้เอาไปเอามาเราจะต้านไม่ไหวแล้วครับถ้าเกิดว่าเขมรทะลักมาแบบนี้บ่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงได้เลยนะครับเพราะล่าสุดเองครับกองกำลังบูรพาชก.อรัญญประเทศเนี่ยก็ได้ร่วมกันลาดตระเวนบนพื้นที่เสี่ยงนะบริเวณชายแดนกัมพูชาและก็สามารถควบคุมตัวชาวกัมพูชาเนี่ยได้ถึงจำนวน38คนขณะลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายบริเวณพื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วโดยทั้งหมดถูกตรวจพบในไร่อ้อยที่บ้านโนนขี้เหล็กซึ่งอยู่ห่างจากแนวชายแดนครับประมาณ2กิโลเมตรแล้วจากการตรวจสอบก็พบเป็นชาย20คนหญิง17คนผู้ติดตามอีก1คนซึ่งเป็นเด็กแล้วจากการสอบสวนเบื้องต้นครับทั้งหมดก็ให้การสารภาพเหมือนเดิมเป๊ะเลยบอกว่าเดินทางมาจากบ้านเกิดในประเทศกัมพูชาและก็ได้ทำการลักลอบเข้ามาฝั่งไทยทางช่องทางธรรมชาติเพื่อหางานทำในประเทศไทยครับเนื่องจากตอนนี้ฝั่งเขมรเองประสบปัญหาไม่มีงานทำอย่างหนักรายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตจึงยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อมาหาเลี้ยงชีพในต่างแดนเนื่องจากเคยมีงานทำกินดีอยู่ดีและก็มีความสุขที่ประเทศไทยมาก่อนโอ้โหสำหรับเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็ ยิ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังคุกคามชาวเขมรอย่างรุนแรงแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับที่รัฐบาลกัมพูชาเนี่ยต้องหันมาให้ความสำคัญอย่างเร่งด่วนนะเพราะก่อนที่จะเรียกประชาชนตัวเองไปเนี่ยรัฐบาลเขมรก็บอกว่ามีงานเพียงพอมีงานรองรับแต่กลับไปจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีงานเลยครับแล้วรายได้เนี่ยมันก็น้อยด้วยไม่อย่างนั้นชาวเขมรเองไม่หนีตายจากความอดอยากและก็จะรอความช่วยเหลือจากท่านฮุนเซนไม่ได้แล้วนะครับต้องหวังพึ่งประเทศไทยเราเพราะว่าเคยหนีร้อนมาพึ่งเย็นที่ไทยเมื่อหลายสิบปีในอดีตแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปไม่รอดเพราะเจ้าหน้าที่ไทยเราเนี่ยนำตัวทั้งหมดดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายและก็ผลักดันหรือว่าเนรเทศส่งตัวกลับกัมพูชาต่อไปอันนี้เป็นสิ่งที่เยอะนะครับเยอะมากนะทะลักแล้วทะลักอีกคือมี8คนบ้าง 4-5 คนบ้างหนักสุดเนี่ย50คนที่ลักลอบเข้ามาในดินแดนไทยเรานะครับก็อย่างที่บอกถึงแม้ว่าจะมีการด่าทอไทยเราต่างๆนานาแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องพึ่งไทยเราอยู่ดีรอตอนนี้คือฮุนเซนครับจะเอายังไงต่อไปเพราะว่าแรงงานมันล้นประเทศแล้วค่าครองชีพอะไรต่างๆเนี่ยมันสูงขึ้นอย่างแน่นอนต่อเนื่องกับอีกเรื่องราวดีๆครับเรื่องราวนี้ต้องบอกว่าดีใจกับพี่น้องชาวไทยกันด้วยครับที่ล่าสุดเจ้าหน้าที่ที่ดินจังหวัดสระแก้วนัดไปชี้จุดที่ดินบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานแล้วซึ่งถือว่าเป็นการชี้จุดเป็นครั้งแรกในรอบ40ปีนะครับโอ้โหหลังจากที่เราประกาศกฎอัยการศึกไปก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพาชาวบ้านของเราไปชี้จุดแล้วว่าที่ดินอยู่ตรงไหนกันแน่โดยก็มีพี่น้องชาวไทยเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจทหารแนวหน้ากันอย่างประปรายตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วยังมีเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินจังหวัดสระแก้วครับเดินทางมาพร้อมกับเครื่องวัดสัญญาณดาวเทียมเพื่อที่จะพาชาวบ้านนั้นซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินไปตรวจจุดที่ชาวบ้านระบุว่าเป็นกรรมสิทธิ์ทำกินที่มีข้อพิพาททับซ้อนกับเขมรเองซึ่งมีการบุกยึดที่ของเราแล้วก็มีการข่มขู่ออกมาตั้งแต่40ปีที่แล้วเลยโดยก็เป็นพื้นที่บ้านหนองจานครับบ้านอ่างศิลาไปจนถึงบ้านป่าไร่อำเภออรัญญประเทศนะตั้งแต่หลักเขต46ถึง47ซึ่งมีเนื้อที่มากกว่า 2,717 ไร่ก็เป็นแนวทางที่ดีมากๆนะครับพอชี้จุดพอทำจุดเรียบร้อยเนี่ยเขมรก็ไม่น่าจะมาหน้าด้านคุมข้างเอาที่ดินของเราไปคือในตอนนี้เนี่ยปัญหาในแนวชายแดนครับก็มีเพียงแค่เขมรที่ตามราวีไทยเราไม่เลิกนะแต่ กับบริเวณชายแดนเวียดนามครับกลายเป็นว่าหลักหมุดเนี่ยโอ้โหเขมรดูแลอย่างดีครับมีการกวาดพื้นที่โดยรอบแบบละเอียดแบบสะอาดสะอ้านและพอเป็นหลักเขตไทยเนี่ยจ่อที่จะย้ายอย่างเดียวเลยแต่ว่าเป็นหลักเขตของเวียดนามไม่มีการย้ายแต่อย่างใดนะครับดูแลดีมากๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยครับหลักเขตนี้เนี่ยมันเป็นหลักเขตเฉพาะของเวียดนามกับเขมรที่ทำด้วยกันซึ่งก็มีการยืนยันออกมาแล้วนะครับเป็นเขมรที่ดูแลเป็นอย่างดีไม่มีหึงไม่มีอือเพราะเวียดนามเนี่ยเขาเอาจริงนะครับเขาไม่ได้ปล่อยให้มายั่วยุก่อกวนเราแบบนี้อย่างแน่นอนแต่กับไทยเราเนี่ยเขมรมันไม่กลัวครับคิดว่าไทยเราสุภาพบุรุษเกินไปอยากทำอะไรก็ได้อยากจะแหกอะไรก็ได้ก็หลังจากนี้ต้องรออัปเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ 4 จังหวัดภาคอีสานตามแนวชายแดนเนี่ยที่เป็นเทือกเขาพนมดงรักมันถือว่าสำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดเขมรยังไม่ยอมเติมกำลังยังเติมอาวุธหนักอย่างต่อเนื่องแบบนี้มันคงจะไม่จบง่ายๆแล้วแนวหน้าของเราเนี่ยก็ตรวจการอยู่เสมอเฝ้าระวังอยู่เสมอยังไงเราติดตามอัปเดตกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย